สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเลยนะครับผมเข้าสู่กับช่อง IQ Channel นะครับผมเย้ วันนี้นะครับผม IQ Channel นั้นก็จะมาเปิดคลังแสงห้องคอมนะครับผมซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมก็จะเป็นอุปกรณ์กล้องนะครับผมแล้วก็เป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับผมซึ่งเอาไว้ถ่ายทำแล้วก็เอาไว้ตัดต่อวิดีโอนะครับผมห้องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจนะครับผมซึ่งเวลาเราทำงานมาเหนื่อยแล้วก็มาสามารถพักที่ห้องนี้ได้นะครับผมหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าไฟข้างหลังเนี่ยคือไฟอะไรนะครับไฟ LED RGB นั่นเองนะครับผมซึ่งเอาไว้ตกแต่งห้องนะครับผมให้ความสวยงามนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ของเราดีกว่านะครับว่าเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับผมใช้ในการถ่ายทำแล้วก็อุปกรณ์ในห้องนี้แล้วก็เต็มไปด้วยอะไรบ้างนะครับผมไปรับชมรับฟังได้เลยครับผมไปโอเคครับเพื่อนๆส่วนแรกนะครับผมเป็นส่วนที่ผมเอาไว้คุยกับลูกค้านะครับผมซึ่งในส่วนนี้ก็จะมีองค์ประกอบไปด้วยม้าแล้วก็รูปภาพม้านะครับผมแล้วก็มี iMac ด้วยนะครับผมซึ่งเอาไว้ พิมพ์ข้อมูลลูกค้าเอาไว้ที่ iMac นะครับผมก็จะมีเวลาประมาณนี้นะครับแล้วก็ลำโพง Harman Kardon นะครับผมซึ่งผมก็เอาไว้ฟังเพลงในการผ่อนคลายนะครับผมในส่วนนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูในส่วนที่2กันเลยนะครับผมไป โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้อยู่กับมุมที่2แล้วนะครับผมมุมนี้ผมก็เอาไว้พักผ่อนนะครับเอาไว้นอนเล่นนะครับแล้วก็เอาไว้รองรับแขกนะครับซึ่งสามารถมานอนมานั่งเล่นในส่วนนี้ได้นะครับผมกับมุมที่2นะครับก็ไม่ได้ถือว่ากว้างมากเท่าไหร่นะครับก็สามารถรองรับได้ประมาณสัก 4-5 คนได้นะครับสะดวกสบายในการ นั่งแล้วก็นั่งพักผ่อนนะครับผมแล้วก็สามารถนอนได้เช่นกันนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูส่วนที่3นะครับผมก็คือเป็นส่วนที่ผมเอาไว้ตัดต่อวิดีโอนั่นเองนะครับโอเคครับผมจะเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนที่3ครับผมไป โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้อยู่กับมุมที่3แล้วนะครับผมมุมนี้ก็เป็นมุมที่ผมเอาไว้ตัดต่อวิดีโอที่เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับในคลิปที่มันผ่านๆมานะครับผมก็เอาจริงผมก็ตัดต่อวิดีโอไม่เก่งหรอกครับผมก็พยายามที่จะตัดต่อให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับผมส่วนสเปคคอมเนี่ยเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าผมใช้สเปคคอมไหนอยู่นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเลื่อนดู คลิปก่อนๆที่ผ่านมาได้นะครับผมก็น่าจะลงได้ประมาณสักยังไม่ถึงปีนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปที่ช่อง IQ Channel ก็กดคำว่าวิดีโอนะครับเพื่อนๆก็ลองเลื่อนดูนะครับผมก็จะเขียนบอกว่าอาจจะสเปคคอมราคาหลักแสนนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับว่าสเปคคอมเครื่องนี้หมดไปเท่าไหร่แล้วก็มีสเปคอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูทั่วห้องเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็จะมีอะไรให้ดูบ้างนะครับผมโอเคครับผมไปดูกันเลยครับผมโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้อยู่หน้าคอมพิวเตอร์แล้วนะครับผมก็จะพาทุกคนมาแนะนำนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับผมนะในส่วนแรกผมก็ อยากจะบอกก่อนนะครับผมก็จะมีรูปประติมากรรมนะครับผมเป็นรูปกาแฟนะครับผม2ถ้วยนะครับผมแล้วก็มีจอคอมนะครับเป็น2จอนะครับผมเป็น Dell แล้วก็ Acer นะครับผม2ตัวนะครับผมแล้วก็ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น โต๊ะนะครับผมโต๊ะคอมพิวเตอร์นะครับผมซึ่งเป็นโต๊ะแบบ โง่ๆมากนะครับผมไม่มีอะไรมากมายนะครับสำหรับโต๊ะคอมพิวเตอร์นะครับผมแล้วก็จะมี นี่ครับผม ลำโพงนะครับผมเป็นลำโพงของMicrolab นะครับผมซึ่งตัวนี้เสียงดีมากนะครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับมี2ตัว1ตัวกับ2ตัวอยู่นี่ครับผมมี2ตัวนะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อมาก็จะเป็น คีย์บอร์ดนะครับผมคีย์บอร์ดเนี่ยครับเพื่อนๆเป็น RGB นะครับผมก็ถือว่าสวยงามนะครับผมในส่วนนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่านี่คืออะไรนี่คือ GoPro นะครับผมเอาไว้ตั้งไว้เท่ๆเฉยๆนะครับผมไม่มีอะไรมากมายนะครับผม แล้วก็มี CPU นะครับผมสามารถเข้าไปดูสเปคได้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับผม เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูสเปคได้นะครับ จบแล้วนะครับผมก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับคอมพิวเตอร์ที่ผมเอาไว้ตัดต่อวิดีโอก็จะมีซับผมลืมนะครับก็จะมีซับวูเฟอร์ของลำโพง Microlab นะครับ2ตัวนี้ครับนี่ สเตอริโอซ้ายขวานะครับนี่ครับแล้วก็มีซับวูเฟอร์ตัวหนึ่งนะครับผม ส่วนคอมพิวเตอร์ที่ผมเอาไปทำงานตัดต่อวิดีโอก็จะมีเรา ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับนี่ในมุมนี้นะครับมีแค่นี้นะครับผมในส่วนต่อมาผมก็ในส่วนนี้ก็จะรกๆหน่อยนะครับก็จะเป็น พวกหูฟังคีย์บอร์ดนะครับผมในส่วนนี้นะครับ เอาไว้เก็บสาย เวลานั้นเราก็เอาออกมาใช้ได้สบายนะครับผมไม่ได้เอาทิ้งไปไหนนะครับต่อมาก็จะเป็นนี่เลยครับผมเอกสารนะครับอย่างที่ผมบอก ในคลิปข้างต้นนะครับผมก็จะมี ที่เก็บเอกสารลูกค้านะครับผมนี่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 ตลับนะครับผมแล้วก็ โน้ตบุ๊ก Acer แล้วก็โน้ตบุ๊ก ASUS แล้วก็ข้าง ในก็จะเป็นโน้ตบุ๊ก Dell นะครับผมเนี่ยข้างในครับผมแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นกระเป๋าของอุปกรณ์ของ GoPro อุปกรณ์ของ Canon อุปกรณ์ของโดรนนะครับแล้วก็อุปกรณ์ของ กล้องนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็นกระเป๋า กล้อง1ตัว2ตัว3ตัวอันนี้ก็จะเป็น gimbal เอาไว้ใส่กับกล้องนะครับผมเพื่อที่จะให้ภาพนิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมในส่วนนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมในส่วน ช่องเก็บอุปกรณ์ประมาณนี้ครับนี่ ในส่วนต่อมานะครับผมก็จะเป็น โซฟานะครับผม โซฟาในส่วนนี้ <laughs> ผมบอกเลยนะครับว่าใหญ่มากสามารถรองรับได้ประมาณสัก 5-6 คนได้เพื่อนๆเนี่ยครับ ใหญ่จริงๆครับในส่วนของโซฟาครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมจะมีนาฬิกานกยุงนะครับผม ก็จะมีพรมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับโซฟาเอาไว้นั่งเล่นแล้วก็เอาไว้สำหรับลูกค้าที่ จะมาคุยเรื่องธุระเกี่ยวกับหุ้นนะครับผมในส่วนต่อมา ก็คือเป็นลำโพง home theater ของผมเองนะครับซึ่งเป็นของ Yamaha นะครับผมเสียงดีมากเลยนะครับผมเอาไว้ฟังเพลงเอาไว้ผ่อนคลายนะครับ โปรเจกต์ต่อมาผมก็จะเอาทีวีนะครับผมทีวี ประมาณสัก50นิ้วมาวางเพื่อที่จะให้ลูกค้ามาดูหนังได้นะครับผมมาฟังเพลงในส่วนนี้ได้เดี๋ยวผม เก็บเงินอีกสักนิดนะครับผม ในส่วนนี้ก็จะเป็นเอาไว้ฟังเพลง home theater นะครับผมซึ่งเป็นลำโพงสตูดิโอผมเอาลำโพง 2 ตัวนี้มาโมใหม่เป็น home theater นะครับผมเป็นลำโพง home theater ที่เสียงดีมากๆเลยนะครับผม อ่ะก็จะมีประมาณนี้นะครับผมในส่วนนี้นะครับ ในส่วนต่อมาที่ผมรีวิวไปข้างต้นนะครับผมข้างต้นคลิปเลยนะครับผมก็จะเป็น โต๊ะ คอมคุยกับลูกค้านะครับผม ผมไม่รู้ว่าทำไมผมถึงเอารูปม้ามาติดไว้นะครับ เอาจริงๆผมชอบมาก ผมรู้สึกว่า มันรู้สึกเขาบอกว่าม้ายกขาแสดงถึงความก้าวไกลนะครับผมเนี่ยครับ ผมก็เลยซื้อมาวางไว้ประดับนะครับ กับโต๊ะคอมที่คุยกับลูกค้านะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับโต๊ะคอมเอาไปคุยกับลูกค้า ก็จะมีลำโพง Harman Kardon นะครับผมแล้วก็ จะมี นี่ครับผมไฟของมี่นะครับ เอาไว้ทำงานตอนกลางคืนนะครับ เพื่อที่จะให้มันไม่มืดนะครับผม แล้วก็มี iMac นะครับผม ข้อมูลลูกค้าก็จะเก็บไปในส่วนนี้นะครับผม ในส่วนต่อมาก็จะเป็น อุปกรณ์กล่องกันความชื้นกล้องเองนะครับผม อุปกรณ์กันความชื้นตู้เก็บกล้องนั่นเองนะครับผมในส่วนนี้นะครับก็จะมี ประมาณนี้นะครับผมเลนส์แล้วก็ กล้อง เอาไว้ในส่วนนี้หมดนะครับโอเคครับเพื่อนๆห้องผมก็จะมีราวๆประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมเอาไว้ห้องเอาไว้ผ่อนคลายเอาไว้ตัดต่อวิดีโอนะครับผมแล้วก็เอาไว้คุยกับลูกค้านะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับโอเคครับเพื่อนๆผมก็ได้เปิดห้องลับเป็นที่เรียบร้อยให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะครับผมก็ฝากนะครับผมใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ IQ Channel นั้นได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับผมสวัสดีครับบาย